นี่นะครับผมคืออุลตร้าแมนรอสโซนะครับผมอุลตร้าแมนรอสโซนะครับผมมาจากดาว O15 นะครับผมเป็นอุลตร้าแมนที่มีลักษณะเด่นก็คือเป็นอุลตร้าแมนที่ใช้พลังธาตุไฟครับผมสังเกตได้จากหัวของเขาที่จะเป็นรูปคล้ายๆกับไฟนะครับผมมีสองเขานั่นเอง ลักษณะก็จะเป็นตัวสีแดงๆนะครับผม แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมเขาไม่ได้ทาสีนะครับผม ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำตัดกับสีแดงแล้วก็สีเงินนะครับผมตามฉบับของอุลตร้าแมน Color Timer ก็จะเป็นของอุลตร้าแมนเหมือนปกตินั่นเองครับผม ส่วนนี้ครับผมคืออุลตร้าแมนบลูครับผมอุลตร้าแมนบลูนะครับผมมาจากดาว O15 เหมือนกันเป็นอุลตร้าแมนที่มาคู่กันกับอุลตร้าแมนลอสโซเมื่อกี้เลยครับผม มีลักษณะเด่นก็คือเป็นสีฟ้านะครับผมแล้วก็จะเป็นลวดลายน้ำนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนที่ใช้ธาตุพลังน้ำนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยส่วนข้างหลังก็จะเป็นสีฟ้าเขาไม่ได้ทาสีอีกแล้ว ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ Color Timer ก็จะเป็นรูปคล้ายๆกับอุลตร้าแมนเหมือนกันเลยครับทั้งสอง
และนี่นะครับผมคืออุลตร้าแมนรูปนั่นเองครับผมปรากฏตัวครั้งแรกนะครับผมในซีรีส์อุลตร้าแมนรูปหรืออุลตร้าแมน R&B หรืออุลตร้าแมนลอสโซครับผมแล้วแต่ที่จะเลือกเรียกชื่อเลยครับผมทั้งสองคนนี้นะครับผมมาจากดาว O15 เหมือนกันครับผมส่วนความสัมพันธ์ของทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับผมส่วนในร่างสถิตเป็นพี่น้องกันนั่นเองครับผมหรืออาจจะเป็นทั้งพี่น้องและก็เพื่อนในเวลาเดียวกันด้วยนะครับผมสองคนนี้นะครับผมก็สัตว์ประหลาดในเรื่องครับผมก็จะมีมากหน้าหลายตามากเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Black King ลูโกไซหรือสัตว์ประหลาดตัวอื่นๆที่เคยปรากฏตัวมาในซีรีส์อุลตร้าแมนตัวอื่นๆก่อนหน้านี้นะครับผมรุ่นพี่ก่อนหน้านี้แล้วก็จะมีสัตว์ประหลาดตัวใหม่เยอะแยะมากมายเช่นลูโกไซปรากฏตัวมานะครับผมโอเคครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดหัวใจให้ผมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ทุกคนได้ดูนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้Khunkhaoด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย